มีหลายคนบอกว่า ต้นทุนมันสูง
เรื่องเปิดประเทศนี่แล้วครับ ตามปกติเนาะครับ
ครับผม
เราจะไปเที่ยวอยู่ เพราะเราก็จะมีคณะเพื่อนเราไปใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีธรรมชาติทางนี้อ่ะวิถีชีวิตเขาดีเราก็อยากมาศึกษาเราเคยมาแล้วหลังจากปิดไปสามปีเราก็อยากมาดู เราก็ไปเองพอไปแล้วเราก็เจอก็สะดวกเพียงแต่ว่าเรื่องรถเนี่ยเขาเพิ่งอนุญาตว่าเมื่อเช้านี้เองว่าให้เอารถเข้าได้ แต่เรายังไม่รู้ว่าการเอารถเข้าเนี่ย กระบวนการของเขาเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหมจะบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงไหมแต่สรุปก็คือมันเปิดใหม่มันช้าทุกอย่างต้องเซตใหม่ในเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะก็ต้องแล้วก็อะไรนะ ไอ้พวกไลน์พวกอะไรเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าเพราะเขายังไม่ได้มามันก็คงเป็นสนิมอ่ะ นะคะ มันก็คงเป็นสนิมเหมือนที่นี่ก็ช้า ก็อำนวยความสะดวกโดยเจ้าหน้าที่ของด่านนะคะที่นี่โอเคมากเลยก็ เอ่อก็ขอทุกท่านมาเยี่ยมมาชมแล้วเชื่อมความสัมพันธ์ดั้งเดิม บ้านพี่บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะจะ